มาดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับหรือว่าที่เรียกกันว่าโป๊กเกอร์นะครับโปรปุณณัตถ์แชมป์โลกโป๊กเกอร์คนแรกของเอเชียครับกลับถึงไทยแล้วนะครับพร้อมหวังรัฐบาลใหม่ผลักดันสานต่อความสำเร็จในครั้งนี้ครับ นายธนาจุลพันธ์ศักดิ์นะครับนายกสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์ไทยพร้อมด้วยนายจิตนรานวรัตน์ครับเลขาธิการสมาคมคณะผู้บริหารสมาคมให้การต้อนรับปุณณัตถ์ปุณศรีครับนักโป๊กเกอร์มือหนึ่งของโลกและเป็นชาวไทยคนแรกและของเอเชียครับซึ่งเดินทางกลับถึงไทยหลังคว้ารางวัลเทน่าตัก Player of the Year ในงานเทน่าตักอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ด้วยผลงานคว้า เจ็ด แชมป์ หกสิบ ไอ ที เอ็ม รับเงินรางวัลรวมตลอดปีกว่า สิบล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ สามร้อย สามสิบห้าล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียวครับโดยโปรปุณณัตถ์กล่าวว่าดีใจมากครับรู้สึกว่าโป๊กเกอร์ ได้คุ้นเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็มีการฝึกฝนเข้าใจเกมการเล่นจากคุณพ่อและก็ไม่เคยคิดว่าจะมาได้รับรางวัลผู้เล่นแห่งปีแบบนี้ดีใจมากที่สามารถทำได้ส่วนเป้าหมายปีนี้อยากจะเข้าร่วมแข่งขันทัวร์นาเมนต์สูงต่อไปเรื่อยๆนะครับอยากพาคนไทยไปแข่งขันในเวทีโลกเยอะๆครับ
มากนะครับ เพราะว่าเหมือนตั้งแต่ตอนเด็กๆพอเริ่มรู้จักโป๊กเกอร์แล้วได้ฝึกฝนเข้าใจเกมกับคุณพ่อก็คือมันเคยคิดตั้งแต่เด็กว่าอยากแข่งขันในจุดที่มันสูงที่สุดครับ แต่ว่าตลอดเวลาก็ไม่เคยคิดที่ว่าเราจะมามีสิทธิ์ที่จะได้เอ่อเป็นผู้เล่นแห่งปีแบบนี้เนาะก็จริงๆมันไม่ใช่เป็นแค่ผลงานของปีนี้ปีเดียวครับมันเป็นเหมือนผลงานของทั้ง career ของผมในชีวิตการเดินทางในการแข่งขันโป๊กเกอร์เลย
นายธนานายกสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์ไทยยืนยันจากความสำเร็จอยากผลักดันเพื่อให้กีฬาโป๊กเกอร์ไปถึงจุดที่มีคำว่าแห่งประเทศไทย และสามารถผลักดันให้เราเป็นศูนย์กลาง ถ้าเราสามารถจัดการแข่งขันในประเทศไทยได้ เชื่อว่าจะสร้างรายได้มหาศาล และโป๊กเกอร์จะเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนรุ่นใหม่ได้มากมาย พร้อมฝากไปถึงรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศ อยากให้ช่วยดูความเป็นไปได้ของกีฬาโป๊กเกอร์ให้เปิดกว้างมากขึ้น เชื่อว่าโป๊กเกอร์สามารถสร้างอาชีพสร้างธุรกิจให้กับประเทศไทยได้มากมายแน่นอนครับ
อยากใช้โอกาสอันนี้ผลักดันเพื่อจะทำให้สมาคมเราเนี่ยไปในถึงจุดที่เราเป็นแห่งประเทศไทย เพื่อสามารถผลักดันให้เราเราเป็น hub ที่ผมมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็น hub ที่ดีมากเหมือนที่โปรบุญนัทพูดว่า destination of travel เนี่ยครับถ้าเราสามารถจัดทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยเราได้เนี่ยเราจะสร้างรายได้มหาศาล เพื่อทำให้นักกีฬาประเทศอื่นเนี่ยเขาเข้ามาดูได้ว่าการกินอยู่เราดีขนาดไหน โรงแรมที่พักอาศัยเราพร้อมมากแค่ไหน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายที่เรามีมีพร้อมในทุกๆเรื่องครับ
สำหรับโป๊กเกอร์นะครับได้รับการรับรองจากคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยให้กีฬาเป็นชนิดกีฬาตามการประกาศของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับดังนั้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจึงได้จัดสาธิตการแข่งขันโป๊กเกอร์แบบทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกในไทยนะครับในชื่องาน ดับเบิลยู พี ที Prime Thailand Exhibition สองพันยี่สิบห้า ครับเพื่อเดินหน้าสร้างการรับรู้ให้กับชาวไทยพร้อมกับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอีเวนต์กีฬาและส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับ